ตอนนี้ก็ขับ4เครื่อง4ล้อ full time นะฮะมันก็สามารถที่จะเล่น ทาง ออฟโรดได้ นะ สบายสบาย สนับสนุนโดยมิตซูแสงชัย จังหวัดเชียงใหม่ ตัวแทนและศูนย์บริการเก่าแก่ของจังหวัดเชียงใหม่ ตอนนี้คุณกิตก็ นะฝ่ายขาย แสงชัยมิตซูนะครับก็ได้ลองขับนี่ครับเส้นทางเราก็หาทางจากทางเรียบแล้ว วันนี้เราก็มาลองทาง วิบากกันนิดนึงโหมดการขับเรายังอยู่ในโหมดของ 4S อยู่หรือ 4 full time นะครับเพราะว่าทาง ไม่จำเป็นต้องถึงขั้น 4 HLC นะครับ คันนี้แม้จะเป็น4 full นะครับ ระบบเสถียรภาพการทรงตัว นะครับ ก็ยังถูกเปิดใช้งานอยู่นะครับ เกียร์เราก็เดินด้วยเกียร์ ธรรมดา นะครับ โอเคไหมคุณกิต
โอเคฮะ
เส้นทางถ้าเป็นหน้าฝนก็ เอาเรื่องอยู่ ออกซ้ายเลยครับ นะทางชันขึ้นเนินนะครับเนี่ยนะ นี่เป็นทางปูน2ช่องนะครับขับขึ้นเขาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ออกซ้าย เส้นทางในป่าอย่างนี้นะครับจริงๆแล้วควรจะใช้ 4HLC นะครับเพื่อที่จะล็อกกำลังถ่ายกำลัง 50-50 แต่เนื่องจากตรงนี้4 ฟูทางไม่ได้ลำบากมากมายนะฮะก็4 ฟูนี้ก็สามารถที่จะขับเคลื่อนได้ละ นะครับ แล้วก็เพื่อความไม่ประมาทแล้วก็ ในการลงเขาเรากดปุ่มช่วยลงเขานะครับ ทิ้งไว้ด้วยนะฮะ อันนี้เวลาลงเขาชันๆเนี่ยมันจะได้ช่วยในการจัดเรื่องความหนืดให้ระบบเบรกมันจะทำงานอัตโนมัติให้เรานะครับ ทางก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับข้างหน้าก็ชันพอสมควรนะครับ ก็ ยังไม่จำเป็นต้องใช้4 slow นะฮะ เพราะเรี่ยวแรงมันก็ยังเหลืออยู่แค่4 full ก็สามารถที่จะทำงานได้แล้วนะครับ ขับขึ้นมาก็ยังไม่เจอนะฮะอาการล้อฟงล้อฟรีอะไรนะครับไม่มีเพราะว่าตัวนี้มันมีระบบ traction control นะ แล้วก็เส้นทางก็ยังไม่มีลักษณะหินลอย เส้นทางก็เป็นลักษณะ ซ้ายผาขวาเหวนะครับ เหวก็เป็นแค่ต้นหญ้านะครับถ้าพลาดพลั้งไปก็ งานเข้าทันทีนะฮะ เราจะได้ยินเสียงเบรกมันทำงานนะครับคลืดคลืดคลืดนี่คือระบบ ที่มันช่วยจับนะ เราจะเห็นว่าระบบเบรกเนี่ยมัน นะครับ ช่วยทำงานนะครับ แล้วการที่เราใช้4 full time เนี่ยในการ ขึ้นทางอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะได้เปรียบอยู่ตรงนี้ครับ จุดของมันก็คือได้เปรียบตรงที่ว่า ระบบเลี้ยวเนี่ยพวงมาลัยเนี่ยมันจะไม่ขืนนั่นหมายความว่าลงวงเลี้ยวเนี่ยมันสามารถทำได้เหมือนขับเคลื่อน2ล้อหลังนะครับซึ่งปกติแล้วทางอย่างเงี้ยถ้าเป็น 4x4 part time เนี่ยมันจะต้อง ใช้เป็น 4H ซึ่ง 4H ตัวนั้นเนี่ยมันจะ สนับสนุนโดยนิตยสารมอเตอร์เอ็กซ์ฉบับ 5 เส้นทางขับรถยนต์ไปหลวงพระบาง แล้วก็นิตยสารนักเลงรถภาคเหนือฉบับขับรถยนต์ข้ามแดนไปปีนังประเทศมาเลเซีย แล้วก็ขับรถยนต์ข้ามประเทศไปเมียนมานะครับไปท่าขี้เหล็กไปเมียวดี ขับรถยนต์ด้วยตนเองไปเสียมราฐประเทศกัมพูชา ทั้ง 4 ประเทศสั่งซื้อกันเข้ามาได้ Line ID WICHETT2512 หรือ 0865912159 เราก็ยังอยู่ในโหมดของ 4 full time นะครับ ก็ ยังไม่ต้องใช้ถึงขั้นอาวุธร้าย อาวุธดิฟนี่มันไม่จำเป็นต้องใช้เลยนะครับ เพราะว่าทางลักษณะแบบนี้ไม่ถึงดิฟครับ นี่ครับ ทางเนี่ยครับมันจะเลี้ยวประมาณนี้ครับหักศอกนะ ถ้า 4 full time เนี่ยดูการเลี้ยววงเลี้ยวเลี้ยวเลยครับนะ การเลี้ยวเนี่ยหน้ามันจะไม่ขืนนะครับ เห็นไหมฮะหน้ามันจะไม่ขืนวงเลี้ยวมันจะประมาณ2ล้อนะครับพ้นนะถ้าเป็นพวก 4S ทั่วไปเนี่ยมันจะหน้าขืนเพราะมันล็อกเพลากลาง ตอนนี้เราใส่ 4 full เนี่ยมันไม่ได้ล็อกเพลากลางนะครับพอการไม่ล็อกเพลากลางปุ๊บ ระบบการเลี้ยวมันก็เหมือนขับเคลื่อน2ล้อหลังเลยนะนี่คือข้อได้เปรียบของตัว Mitsubishi Pajero Sport นะครับซึ่งเป็นระบบ 4 Part Time กับ 4 Full Time อยู่ในระบบเดียวกันที่เรียกว่าระบบ ss4 เวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชัน2 นะครับ ตอนนี้มานี่ครับ เราจะหักศอกขวาขึ้นไปนะครับ ทางนี้จะเป็นทางค่อนข้างชันขึ้นไปอีกนะ นี่ เมื่อกี้นี้ถ้าเป็น 4S ทั่วไปนี่เลี้ยวไม่ได้แล้ว นะครับ คุณกิตขับออฟโรดครั้งแรกไหมอย่างนี้
ใช่ครับผม
นี่ครับครั้งแรกก็ขับได้เลยนะฮะ เพราะว่า มันสามารถที่จะลุยทางได้นะฮะแล้วก็ระบบขับเคลื่อนเนี่ย มันช่วยเหลือในการขับขี่ให้ได้ง่ายครับ นี่ทางยังคงขึ้นเขาไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ก็เริ่มชันขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้ว ก็มีเพียงหญ้าต้นไม้อ่อนๆนะครับ ขัดออกครับขัดออกครับพวกนี้ ไม่ได้ขูดสีลึก ขับครั้งแรกนี่รู้สึกเป็นไงครับ ทึ่งความสามารถมันไหม ฮะคุณกิต
ครับผม
นี่ผมก็ให้ทางคุณกิตนะครับเป็นฝ่ายขาย แสงชัยนะครับมิตซูนะครับจังหวัดเชียงใหม่ ได้ลองขับก็คุณกิตปกติก็บอกไม่เคยขับนะออฟโรดมาก่อนแล้วก็บก.ก็ลองให้ลองขับนะครับ แล้วก็ลองสถานการณ์จริงเลยล่ะซ้ายผาขวาเหว นะครับแล้วก็ขึ้นบนทางจริงๆไปเขาก็บอกว่านี่ ขับได้ ก็เดี๋ยวนี้ออฟโรด หรือว่ารถสมรรถนะดีๆอย่างเงี้ยสุภาพสตรีขับได้ครับ นี่คือการทดสอบของนิตยสารนักเลงรถภาคเหนือนะครับ เรามาป่าจริงทดสอบจริงนะครับสมรรถนะ ทุกๆอย่าง สิ่งที่เราห่วงคือ รถเป็นรอยครับแค่นั้นแหละฮะ แต่หญ้าอ่อนนี้ไม่เท่าไหร่ครับ ยังคงขึ้นเขาต่อเนื่องครับ กับระบบ 4 full time อันนี้คือระบบช่วยลงเขานะครับ สังเกตผมไม่ได้แตะเบรกเลยนะตอนนี้ อยู่ที่โหมด 4 full 4H มันดึงชนิดที่ว่า เลขไมล์เนี่ยเข็มไมล์ชี้ที่ตำแหน่งความเร็ว 0 นะ 0 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไม่ต้องทำอะไรเลย นะ ลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนี่ยังไม่ได้ใช้โหมดของ 4HLC นะ แค่โหมดของ ตัว 4 full นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงโหมด เราใหม่นะฮะ 2H 2H เนี่ย มิตซู 2H ก็สามารถที่จะใช้ระบบช่วยลงเขาได้ หลายยี่ห้อทำไม่ได้นะครับ แต่ของมิตซูทำได้ นี่คือความแตกต่างนะครับ คือลงเขาด้วยระบบขับเคลื่อน 2 ล้อหลัง นะครับ เห็นไหมครับ ผมไม่ต้องแตะเบรกเลย ดูกล้องแผ่นแบงหน้านะ ผมไม่ได้แตะเบรกเลย อ่ะ โอเค กลับมาใช้ 4 full ต่อ ก็แค่บิดบุบ เส้นทางเรายังเข้าป่าลึกขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะผมชอบ4 full time ของตัว Pajero นี้นะ ทางแค่นี้ทำให้ผมไม่ต้องไปเรียกพลังถึง 4SLC นะครับ ไม่จำเป็นต้องไปล็อกเพลากลาง เพราะว่า 4 full ของมันเนี่ย ก็มีพลัง นะครับ แล้วมันมีระบบ ASTC กับ Traction Control คอยช่วยเหลือในการขับ ทางตรงนี้ผมก็ ต้องบอกว่าไม่ได้มานานละ นะไม่ได้มานานก็ยอมรับว่ายัง ตื่นเต้นนิดๆเพราะมันซ้ายผาขวาเหวขวานี่เหวนะครับ ลงไปนี่ game over เลยนะ การขับออฟโรด ไม่ควรประมาทครับ คาดเข็มขัดนิรภัยตลอด ดูนะตั้งเบาะชัน 90 องศา เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปเราจะหลงฟ้า ดูมุมนี้สิครับ ขึ้นไปนี่เราไม่เห็นเลยนะพื้นถนนเราต้องค่อยๆแตะนะ โอเค เดี๋ยวเราจอดถ่ายภาพ action กันตรงนี้หน่อย ตอนนี้เราก็มาอยู่กลางเขานะณป่าแห่งหนึ่งนะครับ ตรงไหนนี้ยังไม่อยากบรรยาย เพราะว่า <laughs> จำไม่ได้แล้วนะ นี่ครับ ปิดท้ายนะครับ ฟังคลิปบก.แล้วมีประโยชน์นะครับ มีความรู้ต่างๆ ไม่มากก็น้อย อุดหนุนบก.หน่อยครับผม หนังสือ 5 เส้นทางขับรถยนต์ด้วยตนเองไปหลวงพระบาง ลงทุนไปมา 5-6 รอบแล้วเพื่อมาเขียนหนังสือ 70 บาท 70 บาทนะครับ เพื่อตั้งใจเขียนมาขายนะครับ อุดหนุนกันหน่อยนะครับ ขับรถยนต์เองไปเสียมราฐไปชมนครวัดนครธมนะครับ มี 3 เล่ม 3 ตอนจบ ขับรถไปเองนะ ไม่ได้ไปกับทัวร์ไม่ได้ไปกับไกด์นะ ขับไปดูนครวัดนครธมไปเอง ไม่มีไกด์ไม่มีทัวร์3 เล่มนะฮะจบตอนนะครับ เสียมราฐนี้ 120 บาท อุดหนุนกันหน่อยนะครับ ขับรถเองไปปีนังประเทศมาเลเซียนะครับ ขาย 40 บาทนะครับ สนใจก็ไลน์ ID มานะครับผม ตอนนี้มีขายอยู่ 3 ประเทศนะครับ ส่วนพม่าตอนนี้หมดครับ รอติดตามต่อไปครับ สวัสดีครับ